สวัสดีครับ วันนี้ชายพงศ์ชวนกิน แกงคั่วเป็ดนะครับ นี่ครับผมนี่คั่วเป็ดนะครับนี่ เนื้อล้วนๆนะครับบวกกับเครื่องในด้วยครับ เครื่องในเป็ดนะครับ นี่ครับ นี่ข้าว คลุกกระทะมาครับมันอร่อย <laughs> นี่แกงนะครับ ตักเลย ก็ ช่วงนี้หน้าสตอนะครับกับผม ตอหมกนะครับ ตอหมกหรือว่า ตอเผานะครับ พูดกลางก็ ไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับแต่ฟังได้ แก้นฟัง น้ำซุปนะครับ น้ำซุปอร่อย นะครับ อร่อยมาก สตอ ขอบคุณน้องอุ นะครับ น้องอุพี่เซนให้มาเมื่อกี้ไปส่งแกงครับ ส่งแกงส่งบะหมี่ครับ อร่อยครับไม่เผ็ดมาก สุดยอดนะ นี่ครับมี เครื่องในครบครับมีตับมีกึ๋นนะครับมี ครับผม มีหัวใจ อร่อยมาก กินไปเลยครับอยู่คนเดียวสตอก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่ากินฉุนสักหน่อย <laughs> แต่มีประโยชน์ อร่อยมาก สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ